สินค้าเปลี่ยนเราได้จริงๆครับ เนาะแล้วก็เปลี่ยนจากแฟนผมครับจากที่สวยอยู่แล้ว กลายเป็นนางฟ้าขึ้นมาทันทีเลยครับผมให้ตัวเองด้วยครับ ก็ วันนี้น้ำตาลอยู่ไหมครับ ยืนขึ้นหน่อยได้ไหมครับ รักตัวเองนะ ก็ มันจะมีสักกี่อาชีพครับท่านมันจะมีสักกี่อาชีพที่แบบว่า เราทำไปแล้วทั้งที่เรายังเรียนไม่จบนะทั้งที่เรายังเรียนไม่จบ เราสามารถให้คนที่เรารักได้ถึงขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่แฟนของผมนะผมรู้สึกดีใจทุกครั้งรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่วันที่15แต่ละเดือนที่เงินเดือนออกอะ ผมโอนเงินกลับไปให้แม่ มันรู้สึกภาคภูมิใจในหัวใจทุกครั้งอะ มันจะมีสักกี่อาชีพที่ทำให้เราได้ถึงขนาดนี้จริงไหมครับ จริงไหมแล้วก็หลังจากที่สำเร็จไปสักระดับหนึ่งนะครับก็ นอกจากเรื่องความสำเร็จผมก็ได้มีโอกาสลงหนังสือพิมพ์ลงนิตยสารเนี่ยครับเกี่ยวกับ ธุรกิจเนี่ยครับก็ต้องขอบคุณ Unilever Network ครับที่ทำให้ผมได้โอกาสนี้ครับ สุดท้ายแล้วครับ ก่อนจะจบอยากจะฝากทุกท่านไว้นิดนึงครับ ข้อคิดที่ผมใช้ในการทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะทุกวันนี้ผมก็ใช้ข้อคิดนี้มาตลอดครับว่า ทำสิ่งที่เคยทำ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราเคยได้ครับ แต่ถ้าวันนี้ ผมอยากได้ในสิ่งที่ผมไม่เคยได้ครับผมก็ต้องทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำใช่ครับผมต้องทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำวันนี้ครับผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยนะผมเป็นลูกชาวนา ยังสามารถทำธุรกิจนี้ได้ผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ก็ทำได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ